กูทุกเกมเลยในเกมที่กูจะเล่นไม่ได้นะเว้ย
ใคร ใคร
พี่โดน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 
ตายแล้ว
ถ้าอยากได้บทแบบนี้ขอก็บอกมากันถ้าเกิดขยันก็จะทำให้ถ้าเกิดขี้เกียจก็จะไม่ทำให้
ฮะ โอ้ยแล้วมึงจะ
อะไรที่
กูไม่ใช่ผลสั่นกูเว้ยผลแสงมึงเว้ย
เออหน้าจอสั่นนะเออ
เออไปใช้ skill อะไรสักอย่างปิ้วเป้าน่ะยิงอ่ะ skill อะไรสักอย่างมันสั่นเนี่ย
อ่าแล้ว อ่า
ไม่ของกู
อ่าพี่โดนครับ
หายไปค่ะ หายไป
พี่โดนครับพี่โดนครับ
ยังไงไอ้ดอนมันเมิน
ฮะ
พี่โดนพี่โดนพี่ทามครับขอร้องอย่างนี้ได้ไหมครับเลิกเมินกูสักทีเถอะครับ
ไม่ได้มือเว้ย
เลือกเลยนะ
อ่า
ฮะ
เลิกเมินกูสักทีเถอะครับ
พูด
ไม่เขาไม่ได้เรียกว่าเมินเว้ยเขาแค่ไอ้นี่เฉยๆไอ้เด็กผู้หญิง
<laughs> เอ้ยมังกรจะฆ่าผม ดูนะครับดูนะครับดูนะครับเนี่ย3 2 1
รู้สึกไปเองหรือว่าผลเสือมันดีกว่าผลตัดวะ
นะ
ฮะ
ไปตีผมไป
แสงมันเดินทางได้เฉย
มึงคิดมึงไม่ได้คิดไปเองเว้ยมึงคิดถูกอะ
ได้ยินผมไหมผมมาแล้ว
แล้วมึงก็คิดถูกแล้วเว้ยที่มึงไม่แดกเว้ย และนี่มันพูดอะไรอยู่เนี่ย แล้วก็หาว่ากูเมินอีกอะอะไรนะ
ๆคือ
เอ้ย
ตอนนี้เดี๋ยวจะเขาเรียกว่าเมิน
เฮ้ยรัก
ก็ถามว่าได้ยินไหมแกอยู่เฮียมี่ตอบ
ได้ยินได้ยิน
อ่ะเพิ่งจ
เลยสิ
ได้ยิน
ะได้ยินเมื่อกี้อ่ะ
ไม่ได้ที่
จัด ไอ้เกี้ยงเลยเฮีย
ไม่ได้
เฮ้ย
ไอ้เกี้ยงเลย
ผมว่าที่พรู้เขาเปลี่ยนจากการที่มันพิมพ์แล้วมันพูดอะรู้สึกว่ามันเปลี่ยนบุคลิกของมันไปเลยเลย
พอแม่งพูดปุ๊บแม่งมากเลยไอ้เหี้ยกูนึกว่าออกัส
ไม่
ใช่
ไอ้สัส
พอตอนมันไม่พูดอะมันดูขรึมโคตรเท่เลยเว้ยแต่พอมันพูดมันเหมือนเด็กเกรียนเลยเว้ยมันเหมือนเด็กก่อบอกเลยพอมันพูดแล้วอะ
เออ
ไอ้เหี้ยกูจำได้เลยกูยืนรอเรืออยู่ตรงไอ้น่ะรอเรืออยู่ตรงเกาะไอ้มารินฟอร์ดอยู่มันก็เดินมาฟันกูสามทีตายเลยไอ้เหี้ย
เออว่า ไม่เอา
ไอ้สัตว์ มันเดินมาฟันกูตายแล้วมันบอกให้กูรีบไปสุ่มบทไอ้เชี่ยนี่เดินมาฟันกูหาพ่อ
ไม่เคย
กูกำลังนั่งแดกซูชิอยู่เลยสัตว์อยู่ๆก็เดินมาฟันกูไอ้เหี้ย
เอ้ยไปสุ่มบทให้เขาหน่อย
แม่งได้อะ
เคยทำ
กูกำลังนั่งแดกซูชิอยู่อยู่ก็เดินมาฟันกูไอ้เหี้ยแล้วก็บอกเฮ้ยพี่บิ๊กพี่บิ๊กไปสุ่มไปสุ่มเอ้ยไม่รู้พี่บิ๊กหรือคุณบิ๊กน่ะคุณบิ๊กอะรีบไปสุ่มผลหน่อยไอ้เหี้ยมึงฟันกูหาพ่อมึงเหรอกูก็อยู่ตรงท่าเรืออยู่เนี่ย
ทำอะไรอย่างนั้น
กูก็รอเสร็จรอ
ให้เขาได้ระบายบ้าง
ไอ้เหี้ย
ให้เขาได้ระบายหน่อย
ไอ้เหี้ยอยู่ก็เดินมาฟันกูไอ้เหี้ย
ไม่เคยทำ
เออ
ไม่เคยทำไม่เคยเป็นคนช่วย
กำลังแดกซูชิอยู่เลยสัตว์อยู่ก็เดินมาฟันกูเนี่ยพี่โดนตัดคลิปเมื่อกี้เป็นไฮไลท์เลยอะแล้วก็ไปลงช่อง
เออได้เนี่ยได้เลยไอ้เหี้ยบอกเลยหาแตกไอ้สัส
ลงคลิป
夜の街迷いしけカレーの乱歩どこから来たのよみすぼらしいね。ねえうちにおいで温めてあげるよ。今までよく頑張ったよね。ここらで休んでみませんか。ゆっくり話をしませんか。